สวัสดีครับ สวัสดีวันที่มา แบบเวลาแปลกๆนะฮะ timing อาจจะเอ่อ เขาเรียกว่าไม่เหมือนเดิมไปสักนิดหนึ่ง เนื่องจากวันนี้เนี่ย จะต้องกลับกรุงเทพมหานครโดย รถไฟสปรินเตอร์ เที่ยว สิบสามนาฬิกาครึ่ง นะครับ สาเหตุที่ไม่ได้กลับเครื่องบินวันนี้เพราะว่าอยากจะสำรวจนั่งรถไฟนะฮะอย่างน้อยเอ่อเมื่อโควิดครั้งที่แล้วที่มา self quarantine ก็ได้นั่งตู้นอน แล้วงวดนี้ก็จะนั่งตู้แบบสปรินเตอร์นะครับ ก็คือเรื่องของเรื่องมันคงมีที่มาได้ตกปากรับคำนะฮะว่าจะช่วย สมาพันธ์การท่องเที่ยวแห่งภาคเหนือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ลองทำโฆษณาประชาสัมพันธ์แล้วก็ทำการตลาดนั่งรถไฟไปอุตรดิตถ์ฉะนั้นช่วงที่มาเนี่ยผมนั่งรถไฟมาแล้วเป็นตู้นอน และช่วงที่กลับเนี่ยถ้าสมมติไม่เป็นตู้นอนอีกนะครับอาจจะเป็นสปรินเตอร์เนี่ยจะเป็นอย่างไรบวกลบเวลาหารคูณการเดินทางการ relax จะเป็นอย่างไรก็จะต้องมีการประมาณการนะครับแล้วก็พอเวลานั่งรถไฟมาเที่ยวอุตรดิตถ์นั้น นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยววัฒนธรรมตามที่ผมได้บรรยายเรื่องของบวรออนทัวร์เมื่อวานนี้ครับเรามีการจัดนะฮะกระตุ้นนะฮะเรื่องของการ จัดทัวร์หรือเรื่องของการสร้างคอนเซ็ปต์ในเรื่องของกระทรวงวัฒนธรรมนะโดยสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้อนุมัติงบประมาณมายังจังหวัดอุตรดิตถ์แล้ววัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ก็คัดเลือก สิบสาม กลุ่มชุมชน สิบสาม หมู่บ้านให้มาร่วมทำเวิร์กช็อปก่อนที่ผมจะกลับกรุงเทพมหานครในวันนี้แล้วก็เราก็ได้ตกผลึกนะฮะเราก็ได้ตกผลึกลงมาแล้วว่าเราจะทำในเรื่องของ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับซึ่ง เราจะช่วยกันผลิตนะผลิตสินค้าทางวัฒนธรรมแล้วก็ให้ เขาเรียกว่าให้ หน่วยงานนะครับหรือให้การท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยช่วยเอาสินค้าไปขายและถ้าสมมุติจะต้องมีการพัฒนา ทางด้านใดด้านหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการสื่อสารกันไปดังนั้นเมื่อวานได้ไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องขององค์ประกอบทางด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะฮะก็จะ ก็จะ พูดถึงสิ่งที่เป็นหลายๆอย่างนะครับเช่นผมจะตอกย้ำกับผู้ที่เข้าอบรมแปดสิบกว่าคนเมื่อวานว่าเราจะทำการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแต่ว่าหลายๆคนนะฮะหลายๆคนถึงแม้ว่าไม่ได้ยินเสียงตอบรับหรือเสียงสะท้อนมาผมก็คาดหวังว่าหลายๆคนยังจะต้องเอาตัวเองไปผูกติดกับวิชาประวัติศาสตร์เมื่อวานเมื่อเช้านี้ก็เมื่อเช้าและเมื่อวานก็ได้พูดคุยกับนักวิชาการประวัติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นลูกศิษย์เขาก็ได้มีความคิดเห็นเหมือนกับผมว่าเมื่อไหร่ที่เราทำเชิงวัฒนธรรมปั๊บเราก็จะไปเล่นเรื่องของประวัติศาสตร์เพื่อที่จะบอกว่าเราเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์แต่ต้องขอเรียนให้ทราบว่าถ้าจะเอาประวัติศาสตร์มาเล่นก็น่าจะเป็นแค่ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเพราะประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอาจจะมีเรื่องของวัฒนธรรมชีวิตความเป็นอยู่ซ่อนอยู่ข้างใน แต่หลายๆท้องถิ่นเวลาเล่นประวัติศาสตร์ก็จะเล่นประวัติศาสตร์ชาติซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่เราจะต้องให้นักประวัติศาสตร์ระดับชาติเนี่ยลงมาดูซิว่าสิ่งที่เราได้นำเสนอไปนั้นตกผลึกไหมสิ่งที่เราจะทำนั้นเป็นอย่างไรดังนั้นผมจึงตอกย้ำทุกๆคนที่ผมรู้จักนะครับที่ได้รับการฝึกอบรมจากผมทางด้านการท่องเที่ยว ผมบอกว่าให้ทางด้านวัฒนธรรม นะฮะถ้าเป็นคนที่อยู่ในสายสอนหนังสือผมก็บอกว่าเช่นมรดกโลกเนี่ยเป็นมรดกทางด้านวัฒนธรรมเป็นมรดกทางด้านสถาปัตยกรรมเวลาเดินเนี่ยเราก็เดินเที่ยวเพียงแต่รู้ว่า อายุเท่าไหร่อายุสถานที่นี้เท่าไหร่และเหตุใดจึงได้รับเป็นมรดกโลกนะครับอันนี้ผมได้เคยบอกไปแล้วว่ามรดกโลกจะต้องไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตและความเป็นอยู่นะครับของประชาชนแถวนั้นและที่สำคัญจะต้องมีการอนุรักษ์สิ่งก่อสร้างไว้อันนี้คือวัฒนธรรมทางด้านสิ่งก่อสร้างเรียกว่าสถาปัตยกรรมแต่ถ้ามัคคุเทศก์หรือผู้นำเที่ยวที่ไม่ที่ที่ที่ยังหลงทางพอไปถึงก็จะไปเล่าประวัติศาสตร์อันนี้ต้องขออนุญาตเรียนให้ท่านผู้ชมทราบเลยนะครับว่าการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมคือการท่องเที่ยวเกี่ยวกับวิถีชีวิต way of living ตั้งแต่ลืมตาจนถึงหลับตาตั้งแต่เกิดจนถึงสิ้นชีวิต แล้ววัฒนธรรมก็จะเกี่ยวเกี่ยววัฒนธรรมการท่องเที่ยวก็จะเกี่ยวข้องกับปัจจัยสี่เป็นอันดับแรก แต่มัคคุเทศก์หลายๆคนก็จะหลงทางนะครับว่าเมื่อทำ cultural tour ก็จะต้องบอก historical อันนั้นจะขอเรียนให้ทราบว่าเราปรับความเข้าใจกันใหม่เพราะว่าคงไม่มีประวัติศาสตร์เล่มไหนเป็นประวัติศาสตร์ที่ดีที่สุดแต่ประวัติศาสตร์ที่ดีที่สุดสำหรับเราคือประวัติศาสตร์ที่เราอ่านแล้วรู้เรื่องแล้วอ่านแล้วง่ายนะครับดังนั้นพอเวลาเราอ่านหนังสือประวัติศาสตร์เล่มไหนง่ายเราก็จะยึดหนังสือเล่มนั้นแล้วก็บอกว่าดีที่สุดแล้วเราก็เอาหนังสือเล่มนั้นไปอ้างอิงตอนเป็นมัคคุเทศก์หรือเป็น tour leader แต่จุดนี้จะต้องเป็นจุดต้องระมัดระวังนะครับมันอาจจะเป็นหลุมพรางให้เราตกหลุมพรางได้เพราะว่าประวัติศาสตร์ที่อ่านยากอาจจะเป็นประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องก็ได้ ดังนั้น เวลาที่ผมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเรื่องของเอ่อการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะฮะผมจึงพูดถึงเรื่องของความคิดศิลปกรรมนะสังคมประเพณีนะฮะอุดมคติและความคิดเห็นนะครับดังนั้นเมื่อวานนี้ผมก็ได้สรุปนะครับว่า การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนี่ยประกอบไปด้วยร่องรอยทางประวัติศาสตร์นะครับอย่าเอาทางประวัติศาสตร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจึงบอกทุกๆคนว่าผมนะฮะในแง่ของการท่องเที่ยวเนี่ยผมจะไม่ค่อยเอ่อเวลาพาเที่ยวหรือเวลาแนะนำเรื่องกลยุทธ์การท่องเที่ยวเนี่ยผมมักจะไม่ลงวิชาการเพราะวิชาการเนี่ยเอ่อมันเป็นสิ่งที่ไม่ทำให้เกิดความพึงพอใจหรือไม่เกิด ความสุนทรีในการท่องเที่ยวการนำเที่ยวจะต้องมีความสุนทรีแล้วก็พูดเสร็จแล้วก็ต้องอ๋อตามนะดังนั้นถ้าสมมติท่านไปพูดวิชาการทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยลำบากมากผมจึงบอกกับคนที่เกี่ยวข้องนะฮะซึ่งในชีวิตเองเป็นวิทยากรบรรยายมาตั้งแต่ปีสามสิบกว่าจนถึงปัจจุบันจึงบอกคนที่เกี่ยวข้องว่าเวลาพานักท่องเที่ยวไปไหนเนี่ย สิ่งที่ดีก็คือพูดถึงประวัติแต่ประวัติที่พูดเนี่ยพูดเป็นเกร็ดถ้าพูดเป็นเนื้อหาคนจะหนีหมดผมได้เปรียบเทียบว่า ปลาทองเนี่ยขายได้ดีเพราะเกล็ดสวยแล้วเวลาเราไปตลาดเนี่ยเราเห็นว่าปลาตัวไหนจะดีหรือไม่ดีเนี่ยอันดับแรกเราดูเกล็ดและจากนั้นเราก็ลงไปที่เนื้อนะครับ เวลาท่องเที่ยวเป็นเวลาที่คนเขาจะมาเที่ยวแล้วหาความสำราญกับตัวเองแล้วหาความความความรู้ to educated ดังนั้นเราก็เลยต้องให้ความรู้แบบเป็นเกร็ดเพราะเกร็ดเนี่ยมันจะจำง่ายนะครับจากนั้นก็เป็นโบราณคดีหรือเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็จะเป็นงานสถาปัตยกรรมที่ล้ำเลอค่าและสถาปัตยกรรมในแต่ละท้องถิ่นเชิงวัฒนธรรมนั้นต้องเป็นสถาปัตยกรรมโดยแท้จริงนะครับเช่น ผมไปที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์บ้านเกิดผมเองผมเหลือบไปเห็นบ้านหลังหนึ่งมีกาแลผมตั้งคำถามกับ คนในชุมชนเลยนะครับว่าลับแลมีกาแลไหม ทำให้ทุกคนมองหน้ากันผมบอกหรือบ้านหลังนี้จะสร้างมาใหม่ แล้วเอากาแลมาใส่เพราะมันมีคำว่าแลเหมือนกันอันนี้คือสมมุติฐานผมเท่านั้นเอง นะครับแต่ถ้าสมมติเป็นวัฒนธรรมจริงๆเนี่ยนะฮะก็ยังไม่สามารถหาสถาปัตยกรรมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าอุตรดิตถ์มีกาแลหรือไม่ถ้าเมื่อไหร่มีอุตรดิตถ์มีกาแลเมื่อนั้นแปลว่าอุตรดิตถ์จะเป็นวัฒนธรรมเดียวกันกับล้านนาหรืออันนี้ผมไม่ฟันธงผมใช้คำว่าหรือก็เป็นข้อคิดต่อกันไปนะครับจากนั้นเป็นศิลปะหัตถกรรมประติมากรรมรูปปั้นศาสนารวมถึงพิธีกรรมต่างๆนะฮะแล้วก็ ดนตรีศาสนาวรรณคดีการแต่งกายนะอาหารการกินนะครับก็ผมก็ได้นำมาสรุปให้ทุกคนฟังว่าสิ่งที่จะเป็นทัวร์วัฒนธรรมได้นั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการเรียนรู้ ไม่ได้เกิดการมอมเมาแต่เกิดการเรียนรู้นะครับเช่น ข้าวพันธุ์ผักของจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยผู้รับทานจะได้เกิดการเรียนรู้ว่าวิวัฒนาการของข้าวพันธุ์ผักมาจากอย่างไรทำไมต้องพันธุ์ผักนะฮะแล้วก็ มันเป็นสังคมสังมรดกทางสังคมที่สืบทอดกันมาไม่มีใครเป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากนั้นเป็นวิถีชีวิตของมนุษย์หรือแบบของการดำรงชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่คงที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาดังนั้นถ้าสมมติท่านเอาเรื่องของประวัติศาสตร์ไปเป็นไปเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมปั๊บเนี่ยมันจะเริ่มนะมีการเขาเรียกว่า struggle หรือแข็งตัวมันวัฒนธรรมมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแต่บุคคลที่สามารถนำเที่ยวทัวร์วัฒนธรรมได้จะต้องเป็นบุคคลที่สื่อความหมายและเชื่อมโยงได้เก่ง แต่การเชื่อมโยงนั้นนะครับอย่าไปลงวิชาการประวัติศาสตร์มากเกินไป นะฮะในบางครั้งเนี่ยผมได้ลงพื้นที่สมัยที่เป็นกรรมการ ทางด้านให้รางวัลหรือประเมินรางวัลกินรี ออกที่ประเทศไทยเราเห็นว่าบางครั้งในหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยยังพูดเป็นสองสามทฤษฎีไม่ตรงกัน เวลาเราสัมภาษณ์ เขาเรียกว่าตัวแทนชุมชน กอไก่ก็บอกว่าสิ่งที่เขาค้นหามาถูกต้องที่สุดขอไข่ก็บอกว่าของเขาดีที่สุดคอควายก็บอกดีที่สุด ผลจากการวิเคราะห์ของคณะกรรมการโดยผมเป็นประธาน เราวิเคราะห์ตรงกันครับว่ากอไก่บอกของเขาดีที่สุดเพราะเขามีผลประโยชน์จากการขายสินค้าแล้วก็พยายามผูกติดกับประวัติ หรือประวัติศาสตร์ที่เขาค้นมาแล้วก็ขายสินค้าของเขาขอไข่เช่นเดียวกันและคอควายเช่นเดียวกันถ้าเป็นเช่นนี้มันจะกลายเป็นวัฒนธรรมผสมอย่าว่ากันซึ่งกันและกันว่าของฉันดีกว่าของเธอ แต่ให้หาตกผลึกว่าอะไร กันแน่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องฝากนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลที่เข้าอบรมกับผมเมื่อวานนะครับแปดสิบคนผมก็ฝากไว้ว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เป็นวิถีชีวิตเป็นการดำรงชีวิต อย่าทำเป็นละครอย่าทำเป็นดราม่า ดังนั้นจะต้องเรียนให้ทราบนะครับว่า บุคคลที่เอาวิถีชีวิตแล้วมาทำเป็นดราม่า หรือมาทำเป็นงานอีเวนต์จะมีการตกแต่งทั้งนั้นครับ จะมีการตกแต่งทั้งนั้น นะฮะผมถามว่า ทำไมงานแต่งงานจะต้องมีผู้หญิงยืนถือดอกไม้เป็นแถว คนจัดงานแต่งงานไม่สามารถตอบได้ผมก็เลยบอกว่าเอาคอนเซ็ปต์นี้มาจากไหนเขาก็ไม่สามารถตอบได้รู้อย่างเดียวว่าเป็นผู้หญิงต้องยืน นะอันนี้ผมไม่ขอออกอากาศนะครับแต่ขอออกนอกรอบว่ามันน่าจะมีที่มาอย่างไรในสมัยโบราณมีที่มาแน่นอนครับในสมัย เขมรเป็นอารยธรรมสูงสุดเวลาเจ้าฟ้ามหากษัตริย์จะไปยังปราสาทราชวัง นะครับก็จะมีสาวๆยืนถือดอกไม้หรือไม่สาวๆก็ยืนถือโคมไฟถ้าเป็นกลางคืน เราเรียกจุดแต่ละจุดที่สาวๆยืนอยู่ว่าเสานางเรียง นะฮะเมื่อก่อนเป็นสาวยืนเรียงกันนะแล้วก็ จากนั้นก็วิวัฒนาการทางด้านวัฒนธรรมจากสาวก็มาเปลี่ยนเป็นเสาไฟแล้วก็ใส่ไฟเข้าไปข้างในนะเรียกว่าเสาเสานางเรียงนี่ครับมันอาจจะมีที่มาอย่างนี้ก็ได้แต่เนื่องจากวัฒนธรรมเป็นการปรับตัววัฒนธรรมเป็นการประยุกต์อยู่ตลอดเวลาคงไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกแต่เราควรจะเอาวัฒนธรรมเป็น ทุนของการท่องเที่ยวแต่หลายๆคนนำวัฒนธรรมมาแปลงเป็นเงินตราแล้วก็บิดวัฒนธรรมให้เข้ากับ Product ของตัวเองตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงขอความยุติธรรมให้กับวัฒนธรรมของตนเองและวัฒนธรรมของท้องถิ่นที่ทุกคนเป็นเจ้าของร่วมซึ่งกันและกันด้วยอย่าผูกติดว่าฉันคือใครฉันคือใครนะครับ นอกจากนั้นนะฮะนอกจากนั้น เรายังสามารถบอกได้ว่า วัฒนธรรมเนี่ยมันมีรูปแบบทั้งเป็นรูปธรรมและนามธรรมที่จะทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวรูปแบบรูปธรรมก็ได้แก่การการการกิจกรรมของมนุษย์หรือที่เขาเรียกว่า man made ที่อยู่อาศัยเครื่องมือเครื่องใช้สิ่งก่อสร้างและงานศิลปะนะนี่คือ man made นะครับหรือว่าสิ่งที่เป็นนามธรรมได้แก่ ปฏิบัติการทางด้านศาสนากฎหมายขนบธรรมเนียมประเพณีความเชื่อโชคลางหรือหรือไม่ก็ของขลังต่างๆอย่างที่ผมห้อยอยู่ตรงนี้นะครับคือ พญาครุฑพญาครุฑนี่มีผู้ที่มอบให้ผม นะฮะในท่านหนึ่งจังหวัดภาคใต้ เขาก็ได้บ่งบอกถึงความศักดิ์สิทธิ์ถึงนู่นนี่นั่นเราก็รับมาด้วยจิตศรัทธานะครับเรารับมาด้วยจิตศรัทธาอันนี้ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมทางด้านจิตใจดังนั้นมาที่อุตรดิตถ์ผมตั้งคำถามกับ ชาวอำเภอชาว ชาวน้ำพีว่าเราจะนำเหล็กน้ำพีนี้นะครับมาประดิษฐ์มาต่อยอดเป็นพญาครุฑได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้หลายๆคนก็นิยมห้อยคำว่านิยมห้อยก็คือเป็น เป็นค่านิยมของเขาที่จะนำมาห้อยหรือนำมาตกแต่งในตัวเอง ค่านิยมทาง วัฒนธรรมท่องเที่ยวดังนั้นผมเมื่อวานนี้ผมได้สรุปแล้ววันนี้ก็ส่งส่งบทสรุปไปยังคนต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมทางด้านการท่องเที่ยวนะฮะผมได้สรุปว่า สาขาวัฒนธรรมเนี่ยสามารถนำมาผลิตการท่องเที่ยวได้อะไรบ้างและผมก็จะบอกเช่นสาขาศิลปกรรมนะนำมาผลิตการท่องเที่ยวได้ก็คือ นำวรรณกรรมนำสถาปัตย์แล้วก็นำดนตรีเข้ามานะครับดังนั้นวันที่ ยี่สิบหก เดือนหน้านะผมอาจจะมีการเลคเชอร์ให้กับสมาคม ธุรกิจนำเที่ยวภาคเหนือฟังเกี่ยวกับเรื่องของอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอพิชัยเนี่ยจะมีดนตรีชนิดหนึ่งเรียกว่าดนตรีมังคละท่านที่ชมอยู่นะครับคำว่ามังคละเนี่ยเวลาตัด ตัดสระออกเนี่ยมังคละจะหมายถึงมงคลนะฮะมังคละจะหมายถึงมงคลดังนั้น กลองมังคระจึงหมายถึงกลองมงคลที่เราใช้ในโอกาสที่สำคัญสำคัญทำให้เกิดชีวิตและเป็นมงคลนะอันนี้คือสาขาศิลปกรรมที่คนจะไปที่อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์จะได้สัมผัสนะครับแล้วก็จะได้สัมผัสจะได้ฟังเรื่องเล่าเรื่องเล่าชาวพิชัย อาจจะเป็นเรื่องเล่าเป็น oral literature เป็นมุขมุขปาฐะเกี่ยวกับ อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระยาพิชัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการการทำการประดิษฐ์อะไรสักอย่างหนึ่งสองสาขามนุษยศาสตร์ได้แก่ประเพณีศาสนานะประเพณีศาสนาของเอ่อ เอ่อของ อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ก็จะเหมือนเหมือนกับที่อื่นแต่มันจะมีสิ่งที่แตกต่างออกไปนอกจากนั้นยังมีสาขาหัตถกรรมก็คือเย็บปักถักร้อยทอผ้าและก็จักสานนะนำมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวและประกอบไปด้วยนันทนาการอันได้แก่การละเล่นมวยไทยอันนี้แหละครับการละเล่นมวยไทยหรือการฟันดาบของจังเอาอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ถือว่าเป็นในสมัยก่อนเนี่ยฝึกไว้ฝึกไว้ถือเป็นนันทนาการชนิดหนึ่งและในสมัยนี้เราก็นำนันทนาการนั้นมาต่อยอดเป็นเรื่องของการแสดงก็คือทุกครั้งที่มีประชาชนชาวไทยท่านใดไปไหว้พระยาพิชัยแล้วก็ไปแก้บนพระยาพิชัยก็จะมีมวยพระยาพิชัย เพราะว่าพระยาพิชัยดาบหักในสมัยโบราณนั้นตอนเด็กมีชื่อว่าจ้อยหรือนายทองดีฟันขาวชอบการชกมวยนะชอบการต่อสู้จึงกลายเป็นการ เขาเรียกว่าการแก้บนมาจนถึงทุกวันนี้นอกจากนั้นยังมีสาขาหัตถกรรมเช่นความรู้เรื่องอาหารการดูแลบ้านการอบรมเลี้ยงดูเด็กในเวลาเดียวกันนะจะพาสมาคมท่องเที่ยวภาคเหนือสิบเจ็ดจังหวัดไปเที่ยว อำเภอพิชัยเราก็จะพาไปดูการ ไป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 รับทานแกงหอยโขมแล้วก็ไปดูการทำไส้กรอกแบบอุตรดิตถ์เป็นไส้กรอกข้าวอันนี้ถือว่าเป็นวัฒนธรรมทางด้านการท่องเที่ยวเราจะไม่แตะต้องเรื่องประวัติศาสตร์เป็นเด็ดขาดถ้าเมื่อไหร่เราแตะต้องเรื่องประวัติศาสตร์เมื่อนั้นจะเริ่มมีการเถียงกันมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยครับเมื่อก่อนเขาบอกว่าเวลาท่องเที่ยวห้ามพูดเรื่องศาสนาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเมืองแต่ตอนนี้ในฐานะที่เป็นอนุกรรมการกำหนดพระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์เนี่ยแทบจะแอบบอกว่านะเวลาเล่าประวัติศาสตร์ก็เล่าแบบกลางๆอย่าเล่าแบบ subjective หรือเข้าข้างตัวเองหรือเข้าข้างคนใดคนหนึ่งเพราะว่าเวลาเราเล่าประวัติศาสตร์และเข้าข้างตัวเองนั้นเราไม่มั่นใจว่าใครฟังอยู่ในอดีตการนานมาแล้วครับมีเรื่องเล่าว่ามัคคุเทศก์ท่านหนึ่งได้พา เลขาสหประชาชาติซึ่งเป็นชาวพม่าเนี่ยมาเที่ยวที่พระนครศรีอยุธยาแล้วก็ ด้วยความเป็นมัคคุเทศก์ที่อยากจะเล่าก็เล่าถึงอากัปกิริยานะหรือเล่าถึงการกระทำของชาวพม่าที่ได้กระทำต่อ ชาว ชาวอยุธยานะครับ อันนี้จบนะฮะก็ทำให้เขารู้สึกละอายใจที่เขาถูก ถูกด่าถูกว่าต่อหน้าคนอื่นในเวลาเดียวกันนะครับเราอ่านประวัติศาสตร์ของเราหน้าที่ยี่สิบห้าบันทึกไว้อย่างหนึ่งหน้าที่ยี่สิบห้าของพม่าอาจจะบันทึกอย่างหนึ่งอันนี้จึงกลายเป็นสิ่งที่เราจะต้อง concentrate และให้ความสำคัญผมก็กลับมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์ การที่เราจะศึกษาข้อมูลประวัติอุตรดิตถ์นั้นเราอย่าศึกษาแบบเข้าข้างตัวเอง เราอย่าเอาพฤติกรรมของนักผจญภัยของเราเข้าไปศึกษาแล้วบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่ตามที่พูดไว้แต่เป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้ขอเรื่องเดียวครับขอคนยืนยันก่อนที่ผมจะพูดประวัติศาสตร์ที่ไหนผม นะฮะอ่านและต้องขอคำยืนยันขอ reference มันจะเกิดความเชื่อมั่นตรงนั้น นี่คือลักษณะของสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนะฮะดังนั้นการท่องเที่ยว การจัดการท่องเที่ยวแบบสร้างสรรค์ที่ผมบอกทุกๆคนก็คือต้องมีความเข้มแข็งของวัฒนธรรมและมีการจัดการวัฒนธรรมของจังหวัดซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะแสดงความยั่งยืนพัฒนาแล้วกระแสการพัฒนาด้วยนโยบายเศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้มีการกำหนดวิสัยทัศน์ของจังหวัดถือเป็นจังหวัดที่เป็นอุตสาหกรรมทางด้านการท่องเที่ยวนะครับดังนั้นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมจึงกลายเป็นสิ่งที่สำคัญนะอย่างที่เมื่อเช้า ผมก็ได้พูดคุยกับนักประวัติศาสตร์แล้วก็นำประเด็นนั้น สู่ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนสักที่ต้องการไปดูแลการท่องเที่ยวเชิงท้องถิ่นผมก็บอกผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนสักว่าใครๆก็ทำข้าวพันผัก แต่มีใครสักคนไหมทำข้าวพันผักแล้วทำการประชาสัมพันธ์ว่าปลอดสารพิษ ถ้าวันนี้มีเขาจะเป็นเจ้าแรกของจังหวัดอุตรดิตถ์ และปลอดสารพิษก็จะกลายเป็น ยากลายเป็นอาหารทั้งสองอย่าง เชื่อมั่นครับถ้าขึ้นป้ายว่าเจ้าแรกของอุตรดิตถ์แล้วเรา endorse ว่าเจ้าแรกจริงๆคนก็จะมานะฮะแล้วก็มาบริโภคข้าวพันผักที่นั่นอันที่ถือเป็นการวัฒนธรรมที่มีการต่อยอดและผมจะเรียนให้ทราบเลยนะครับว่าข้าวพันผักเนี่ยนะฮะถ้าเราพันแล้วก็เอาไปใส่ถ้วยแล้วใส่น้ำแกงจืดเราจะเรียกว่าข้าวเปิ๊บ มันก็วิวัฒนาการไปและข้าวเปิ๊บก็ไปโด่งดังที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย ก็กลายเป็นวัฒนธรรมการบริโภคของจังหวัดสุโขทัยไปและอุตรดิตถ์ก็เป็นข้าวพันผักแต่เนื่องจากว่าอุตรดิตถ์เรียกชื่ออาหารเป็นกระบวนการปรุงว่าข้าวพันผัก แต่ที่จังหวัด สุโขทัยเรียกเป็นคำนามเฉพาะว่าข้าวเปิ๊บดังนั้นกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ของสุโขทัยเลยแข็งกว่าของอุตรดิตถ์เพราะอุตรดิตถ์เป็นคำนามของกระบวนการ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เติม ไอ โอ เอ็น เข้าไปนะอย่างคำว่า educate ก็เป็น education ก็เป็นข้าวพันผัก แต่ของสุโขทัยเป็น proper noun เป็นคำนามเฉพาะมันก็เลยเป็นแบรนด์ที่ที่แข็งกว่าอ่าอันนี้คือวิธีคิดนะครับดังนั้นการต่อการจากการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ก็คือจากการท่องเที่ยวในรูปแบบต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคทุกหลายส่วนดังนั้นโครงการที่ผมเพิ่งไปบรรยายมาเมื่อวานก็คือบ้านวัดโรงเรียนนั่นคือโครงการบวรนะครับอันเป็นโครงการของสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมมอบทุนลงมาให้กับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์โดย หัวหน้าเอหรือหัวหน้าสุรพันธ์เป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดเมื่อวานผมก็มีความสุขมากครับเพราะว่าในห้องเนี่ยเรากำหนดไว้ว่าห้าสิบท่านแต่ปรากฏว่าเป้าเรานะฮะเกินมาสามสิบท่านคือแปดสิบท่านแล้วในแปดสิบท่านเนี่ยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือพระคุณเจ้าจากวัดต่างๆที่ต้องการมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างอัตลักษณ์นะฮะและเมื่อเช้าก็มีพระคุณท่านเนี่ยได้ส่งข้อความมาหาผมและบอกว่าช่วยคิดเรื่องของที่ระลึกหน่อยซึ่งเมื่อวานผมก็ให้การบ้านไปว่าต้องหาอัตลักษณ์ตัวเองให้เจอว่าเป็นอย่างไรนะครับจึงจากอัตลักษณ์จะเป็นสัญลักษณ์และสัญลักษณ์ก็จะกลายเป็นของที่ระลึกเช่นจังหวัดอุดรธานีอุดรธานีเนี่ยตัวตนของเขาก็คือเรื่องของศิลปะบ้านเชียงนะฮะเขาก็ขอโทษเป็นศิลปะการปั้นหม้อและเสร็จแล้วเขาก็เอาหม้อเอาไหเนี่ยนะครับมาเป็นสัญลักษณ์และท้ายสุดก็มีเรื่องของของที่ระลึกนะฮะแต่เนื่องจาก หม้อเนี่ยเวลาเป็นของที่ระลึกอาจจะอันตรายนิดนึงเขาก็เลยทำเป็นมาสคอตเป็นรูปหม้อขึ้นมาอันนี้ก็เป็นทางออกนะเป็นทางออกนะครับของที่ระลึกนะเช่นจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยมีนิยายปรัมปราเรื่องเจ้าเงาะดังนั้นเวลามาสคอตออกมาจึงเป็นเจ้าเงาะก็เป็นจุดนะฮะเป็น economic ขึ้นมาได้ เมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะได้สร้างประเด็นนะครับได้สร้างประเด็นหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เรื่องของการสร้างชุมชนเพื่อให้เกิดกระบวนการในแง่ของการท่องเที่ยวขึ้นมานะฮะแล้วก็มีการจัดสรรแล้วก็บอกว่าการท่องเที่ยวทุกสิ่งทุกอย่างนะที่เป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเชิงสังคมเนี่ยนะครับมันจะต้องเกิด สังคมมั่งคั่งมั่นคงแล้วก็ชุมชนก็จะยั่งยืนนะอันนี้เป็น concept ที่รัฐบาลให้มานะครับฉะนั้นเราจะทำยังไงให้มั่งคั่งเราก็ต้องสอนนะเราจะต้องแนะนำให้ประชาชนแต่ละชุมชนนั้นรู้จักสร้างอาชีพด้วยตัวเองโดยใช้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือการสร้างอาชีพโดยใช้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือในอันดับต้นๆนั้นอย่าไปหวังรวยอย่าไปหวังมั่งคั่งนะฮะและท้ายสุดเนี่ยถ้ามันมีความมั่นคงแล้วเดี๋ยวมันจะมีความมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนตามมา นี่คือประเด็นนะครับซึ่งผมได้นำเสนอไป เมื่อวานแล้วนะครับดังนั้น ถ้าสมมุติท่านใดท่านหนึ่งมีอะไรที่จะนำเสนอนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ Facebook นะครับวันนี้อย่างที่เรียนให้ท่านทราบมาเร็วไปเร็วแล้วก็มาสรุปว่าวันสองวันที่ไม่ได้มาพบท่านนั้นก็เพราะว่ามัวไป สรุปการบรรยายและก็สรุปการทำเวิร์กช็อปของวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับวันนี้นะฮะบ่ายต้องกลับกรุงเทพมหานครพรุ่งนี้นะครับมีโทรศัพท์ confirm มาจากดอกเตอร์ประหยัดผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวัดวังทองหลางแล้วนะครับว่าพบกันนะผมจะเดินทางไปที่มัธยมวังทองหลางประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วก็บรรยาย ทำงานด้วยใจก้าวไกลทั้งองค์กรวันที่ ยี่สิบห้า นะครับและวันที่ ยี่สิบหก สำนักงานเขตประถมศึกษามัธยมที่สองของกรุงเทพมหานครก็ได้เชิญผมไปเป็น Keynote Speaker เกี่ยวกับเรื่องของ Mindset หลังจากนั้นก็จะมีการ brush up และก็จะมีการ workshop เกี่ยวกับเรื่องของครูใหม่กับ mindset ในความเป็นครู ผู้เข้าอบรมก็คือครูผู้ช่วย สามร้อย คนนะจริงแล้วเนี่ยเขต การศึกษาสองเนี่ยจะต้องเชิญผมถึงสามรุ่น เก้าร้อย คนแต่รุ่นแรกวันที่ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยผมไม่สามารถไปได้เพราะต้องอบรมแล้วก็เป็นวิทยากรอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบหก กับวันที่ ยี่สิบเก้า วันที่ ยี่สิบห้า โรงเรียนมัธยมวัดบึงทองหลางนะครับวันที่ ยี่สิบหก นะก็จะเป็นคิวอยู่ที่ สำนักงานประถมศึกษาเออสำนักงานมัธยมศึกษานะครับแต่ไปจัดที่นครนายกและวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็จะอยู่ที่กรมราชทัณฑ์ นะครับวันที่ ยี่สิบแปด นะฮะมีประชุม ยี่สิบเก้า กลับไปที่นครนายก สามสิบ มีประชุมอันนี้ก็คืองานที่ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆนะครับดังนั้นท่านใดอยากจะติดต่อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาองค์กรหรือการสร้างกระบวนการ motivate ให้กับองค์กรนะครับกรุณาโทรที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง เก้า เก้า แปด หนึ่ง สาม นะครับเมื่อวางสายโทรศัพท์เสร็จก็จะเป็น ไลน์ Application เพราะว่าเบอร์โทรศัพท์และเบอร์ ไลน์ คือเบอร์เดียวกันและนอกจากนั้นเนี่ยท่านใดจะติดตามผลงานเก่าๆก็สามารถเข้าไปได้ที่ YouTube Arthur G. Leo หรืออรรจน์ สีหะอำไพ อรรจจานนุกรันสีหะอำไพซึ่งชื่อ YouTube Channel กับชื่อ Facebook นะก็จะเป็นชื่อเดียวกันไม่ว่าภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับสามารถให้คำปรึกษาได้นะทุกเรื่องตอนนี้คิวเริ่มเข้ามาถึงเดือน สิงหากันยาแล้วครับเริ่มเข้ามาแล้วนะฮะแล้วก็ต้องรอช่วงเวลาที่เราที่จะต้องสลับสับเปลี่ยนคิวกันอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือสังคมเวลาที่เหลือในโลกมนุษย์คือเวลาที่เราต้องช่วยเหลือสังคมตอบแทนบุญคุณนะไม่ว่าจะเป็นประเทศชาติหรือว่าจะเป็นบ้านเกิด นะครับส่วนผลตอบแทนจะได้มากหรือน้อยอันนี้เรา ก็แล้วแต่อัตภาพของแต่ละสถานที่ไม่เท่ากัน ถ้าสามารถติดตามนะฮะได้ตลอดเวลานะครับ อาจจะช่วงนี้อาจจะมาบ้างไม่มาบ้าง คงไม่มีใครตำหนิติติงอะไร แต่จะเรียนทุกท่านทราบว่าเมื่อไหร่ที่วันไหนไม่ติดภารกิจ วันนั้นก็จะมา ไลฟ์สดในประเด็นต่างๆให้ท่านได้ฟังนะครับ เดือน มิถุนาเดือนหน้าในครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะมีเวลาเพราะว่า จะมีกิจที่เป็นรูทีนก็อาจจะเป็นช่วงวันละเล็กๆน้อยๆเท่านั้น แต่เวลาที่เหลือก็จะเป็นเวลาที่เราได้พูดคุยกัน อย่าลืมนะครับติดตามชมรายการ Facebook Live ที่ผมนำมาเสนอในรูปแบบของ YouTube ในการค้นหาอรรจน์ สีหะอำไพหรือ Arthur G.Leo สำหรับวันนี้นะครับภารกิจรออยู่ข้างหน้ารีบมารีบไปมาเร็วเคลมเร็วขอให้ทุกท่านมีความสุขขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับและที่สำคัญก็คือช่วงนี้จะต้องกลับไปวางแผนการท่องเที่ยวเชิงอาหารให้กับหลายๆจังหวัดนะครับโดยมีองค์ประกอบหลายๆอย่างก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขติดตามรายการตลอดไปกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่ท่านรักสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ